สวัสดีอีกครั้งนะครับผมห่างหายจากการทำคลิปปลาไปซะนานนะครับ ผมอาจารย์พงษ์อีกแล้วครับผม วันนี้ก็จะเป็นปลาแดงที่ผมเพิ่งได้มานะครับ สีของปลานะครับก็จะเป็น สีขาวอยู่เลยนะครับ ปลาก็อยู่ขนาดประมาณที่ แปดถึงเก้า นิ้วนะครับผม แต่ก็มีหางอมส้มนิดๆนะครับ ตาม สายพันธุ์ของตัวปลานะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ที่มีผมก็มี หลอดไฟของ ARO PLUS นะฮะ เป็นหลอดไฟ ที สิบ นะฮะ สามารถเป็นทั้งไฟแทนนิ่งและไฟโชว์และวิตามินทั้งสองแบบนะครับของ ARO PLUS นะครับ แล้วตัวปลั๊กควบคุมเนี่ยผมใช้ของ ที พี Arowana นะฮะ เดี๋ยวก็จะทำการติดตั้งนะครับสำหรับตู้ ปลาแดงของผมนะครับ เป็นตู้เล็กนะครับเพราะตู้ใหญ่จะมีปลาปลาทองมาเลอยู่นะครับ ผมก็เลยใช้ตู้เล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ อ่าเมื่อติดเมื่อติดตั้งไปแล้วนะครับ เราสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าปลาเนี่ยมีสีแดงขึ้นนะฮะ ผมใช้สองหลอด ติดตรงคานนะครับ หน้าหลังนะฮะ ทำให้ดูปลาเนี่ยมันดูมีสีสันมากขึ้น แต่สังเกตดูดีนะครับ เม็ดฟองของน้ำเนี่ย จะไม่เป็นสีแดงนะครับ ผมประทับใจมากนะฮะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ใส่วิตามินแบบน้ำลงไปนะฮะแต่สังเกตนะฮะความแตกต่างระหว่างก่อนต้นคลิป และ ตอนติดตั้ง ไฟนะฮะ ตอนแรกผมใช้ไฟขาวปกตินะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนมาใช้ ที สิบ ของ ARO PLUS นะฮะ ลองสังเกตดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะทดลองประมาณอีกสองเดือน ผมก็จะมา รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าปลามีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะฮะ ในการแทนนิ่งอ่อนๆ แล้วก็โชว์ไฟสีปลา ในสไตล์ของแบบหลอด ARO PLUS นะฮะ เมื่อปลาอายุ ขึ้นหน่อยก็ประมาณ สิบสอง นิ้วขึ้น ผมก็อาจจะใช้ โคมไฟ ARO PLUS นะฮะ ที ห้า อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปลาก็ยังเป็นปลาค่อนข้างถือว่าตัวยังไม่ใหญ่นะฮะ ช่วยกดซับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ